มีคนเข้ามาทำร้ายจะโจมตีกลับยังไง วันนี้มาดูกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้วานจะมาสอนวิธีการโจมตีจุดสำคัญต่างๆนะคะ เป็นโซนที่อยู่ตรงหัวและใบหน้านะคะ เพราะว่าวานเคยสอนวิธีการป้องกันมาแล้วเนาะ ทีนี้บางคนก็อาจจะแบบว่าเอออยากรู้ว่าเออพอเราป้องกันเป็นแล้วหลุดจากสถานการณ์แล้ว อยากโจมตีบ้างล่ะทำยังไงนะคะ วันนี้วิธีการง่ายมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้วานก็มีครูผู้ช่วยก็คือครูชิโนะนะคะยูโดสายลับดังค่าจากญี่ปุ่นนะคะ มาช่วยวานในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ สมมุติว่าเรามีผู้ร้ายเข้ามาทำร้ายเรานะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เขาอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ อย่างเช่นถ้าเราโดนบีบคอโดนจับคอเสื้ออะไรเงี้ยคือวานเคยสอนไปแล้วเนาะทีนี้เราก่อนมาจะไปผสมท่ากันนะคะ จะสอนวิธีการโจมตีง่าย ๆก่อน เราสามารถโจมตีที่คอของเขาคาง จมูก และตาได้นะคะ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้วิธีการเล็งที่คอมันจะทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยแบมืออย่างนี้ นิ้วกำไว้นะอย่าไปอย่าไปเลขห้านะคะเนี่ยนิ้วติดกันไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราใช้ช่วงโซนนี้เห็นไหมมันจะเข้าร่องคอพอดีอย่างนี้นะคะ กระแทกเข้าไปช่วงตรงนี้นะคะ ลูกกระเดือกนะคะส่วนคุชิโนะมันนี่นะคะ ตอนนี้ไม่ทำอะไรนะ มันก็จะกระแทกคุชิโนะอย่างนี้ ปักนะคะคุชิโนะอย่างนี้นะคะเมะนะคะ ก็จะปักเขาอย่างนี้อ๋อได้เลยกะโอเค อันนี้ให้ให้ครูชิโนะเอามือมังไว้นะคะ พอเวลามีใครเข้ามาทำร้ายเราเราก็ปักเข้าอย่างนี้นะคะ ปักนะคะ สุดแขนเลยเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ปังนะคะ ตรงนี้มันจะคล้องเข้าไปตรงตรงช่วงร่องคอเขาพอดีนะคะ ข้อควรระวังก็คืออย่าเอานิ้วโป้งจิ้มไปอย่างนี้ เดี๋ยวนิ้วโป้งหักนะคะ ให้แบกว้างๆเลย แล้วเอาโซนนี้ในการกระแทกเข้าไปนะคะ ปักนะคะ โอเคค่ะ นี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าที่สองเลื่อนจากคอมาเป็นคาง ทีนี้คางทำยังไง ให้ใช้ฝ่ามืออุ้งมืออย่างนี้นะคะ ตรงนี้วานจะเรียกว่าอุ้งมือหมีนะคะ ก็คือแม้แบบ bear claw นะคะ ถ้าใครไม่เป็นก็ผลักนี้ก็ได้ แต่ให้ใช้โซนนี้เนี่ยในการปะทะมันจะแข็งนะคะส่วนมีคนมาทำร้ายเราตัวสูงๆด้วยนะคะอ่าชอบตัวมาเตะนะคะ แล้วก็จะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมปักเดี๋ยวเขาคุชิโนะอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ปักขึ้นเห็นไหมยิ่งคุชิโนะตัวนี้ตัวสูงด้วยนะ ยิ่งง่ายเลยนะคะ มันก็ผลักขึ้นง่าย ๆเลยนะคะ ทีนี้คุชิโนะอย่างนี้ค่ะ อ่า เวลามีคนมาทำร้ายเราก็จะปักขึ้นอย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะอีไตเดสกาเนี่ยเราก็จะขึ้นอย่างนี้ปักเข้าคางเขานะคะ นี่คือจุดที่สองนะคะ โอเคต่อไปจุดที่สามคือโซนจมูกหรือตรงช่วงนี้นะคะ เนี่ยช่วงนี้ T-zone ตรงนี้นะคะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะคะสองที่นะคะท่านี้ อาจจะชกก็ได้ หรือถ้าไม่ชกวันจะใช่ วันชอบทำมืออย่างเงี้ยแบบแบบมีมีเพิ่มนิ้วกลางขึ้นมาเพื่อแบบกระแทกเข้าไปตรงๆอย่างเงี้ยไอ้นิ้วกลางตรงเนี้ยมันจะเข้าร่องร่องนี้พอดีเห็นป่ะแต่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยจริงๆนะคะวันก็แนะนำว่าอาจจะกำหมัดปักเข้าไปเลยก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะอย่างนี้ก็ได้ เหมือนที่ทำกับคอแต่เข้านี้แทนก็คือเข้าช่วงนี้ได้เหมือนกันอย่างนี้ได้จมูกได้นะคะหรืออย่างนี้ได้ปักเข้าไปอย่างนี้นะคะปักเข้าไปหรือจมูกจะกำหมัดชกไปตรงๆก็ได้นะคะปั้งเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถ้าเราคือคือนี่คือวิธีการที่เราหันหน้าตรงกับเขานะเราก็อย่างนี้ได้นะคะอย่างนี้ได้นะคะเพื่อ เล็งช่วงโซนจมูกเขานะคะโอเคสุดท้ายก็คือตานะคะบางคนบอกว่าผู้ร้ายมา จิ้มตาเลยจกตามันเลยสองนิ้วอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้นะคะวันจะบอกว่าสองนิ้วอ่ะบางทีมันไม่โดนนะมันไม่ได้ผลแล้วก็อันตรายเราด้วยนะคะฉะนั้นวันจะให้ทำมืออย่างนี้ เห็นไหมเหมือนกรงเล็บนะคะตรงนี้เราสามารถปะทะหน้าเขาได้ตรงนี้สามารถจิ้มเข้าไปที่ตาได้แล้วก็ขย้ำปุ๊บเข้าไปนะคะแบบยิ่งใครมีเล็บเนี่ยปั๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะก็จะทำให้เขาเจ็บตาได้นะคะก็จะเข้าอย่างนี้ลักษณะนี้นะคะเห็นไหมเนี่ยจะคูชิโนะมาใกล้ๆนะคะ คูชิโนะย่อลงนิดนึงค่ะ <laughs> ขี้เกียจเล่นกล้อง ช่วงที่วานปะปะทะหน้าเขาเห็นไหมเนี่ยนิ้วชี้กับนิ้วนางเนี่ยอยู่ตรงตาเขาพอดีเลยแล้วก็นิ้วกลางอยู่ตรงกลางหัวนะคะประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถกระแทกเข้าไปได้เลยนะคะมันก็จะปักเข้าไปทางหน้าเขาแล้วก็จิ้มตาเขาด้วยไปในตัวนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะอะไรมานะคะอ่ะทีนี้นะคะเราจะมาเสริมเพิ่มเติมก็คือ เวลาที่มีคนโทษคูชิโนะอย่างนี้นะคะ อ่ะคอเสื้อเรานะคะทีนี้สมมติว่า เราเออแก้เป็นแล้วเราหมุนอย่างเงี้ยเราก็หมุนเป็นแล้วเนาะอันนี้เป็นแล้วเนาะเราก็บางทีเราก็อาจจะอยากโจมตีเลยก็ได้ไม่ต้องมานั่งหมุนแขนอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถสมมติว่าเขาไปกระชากคอเสื้อเราก็ขึ้นอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมปักขึ้นอย่างนี้ได้เลยก็ได้นะคะหรือใครอยากผสมท่าอยากเวียงป้างป้างอย่างนี้ก็ได้นะคะคุชิโนะโอเนไงชิมัสนะคะอ่ะเดี๋ยวสโลว์ให้นะคะช้าๆนะคะสมมติเขาว่าจับคอเสื้อเราแล้วก็ทำเหมือนเดิมคือไอ้ที่ว่าวันให้เบี่ยงแขนอย่างนี้เปิดปักเห็นไหมแล้วก็เข้า ลักษณะนี้นะคะก็คือเป็นการผสมท่าแล้วนะคะหรือคุชิโนะบีบคอสองมือนะคะอย่างนี้นะคะอันนี้ที่วานเคยสอนก็คือมีมียกมือมีหมุนเนาะมีกดศอกตีเข่าได้หมดนะคะแล้วก็อาจจะยกมือก็ได้นะคะยกมือแบบชโยนะคะชโยหลบปุ๊บปังเข้าไปลักษณะนี้ก็ได้นะคะคืออันนี้คือแล้วแต่คนจะเอาไปดัดแปลงเพราะว่าวานสอนมามันมีหลายท่าอยู่นะคะเราก็ต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่าท่าไม่ตายตัวอันนี้ก็คือท่าในวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่าการโจมตีในวันนี้มีสี่จุดที่วันบอกก็คือคอคางจมูกนะคะหรืออาจจะช่วงนี้ก่อนจมูกนะคะแล้วก็ตานะคะสี่ท่าไม่ยากเลยนะคะแต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆนะคะเวลาฝึกก็คืออาจจะฝึกแบบ ฝึกกับอากาศก็ได้ไม่ต้องไปฝึกกับคนเดี๋ยวคนจะบาดเจ็บนะคะหรือถ้าฝึกกับคนก็ต้องระวังระวังหน่อยเหมือนที่วันให้คูชิโนะเอามือเนี่ยช่วยบังเพื่อไม่ให้เขาบาดเจ็บนะคะส่วนการผสมท่าอย่างที่สอนไปเมื่อกี้นี้นะคะก็คือเราต้องฝึกพวก เนี่ยท่าต่างๆที่มันให้หมุนตีศอกให้แบบว่าจับพับศอกเข่าอะไรคือเราฝึกให้มันชำนาญ ถ้าเราฝึกจนชำนาญ แล้วก็จะทำให้เวลาที่เจอสถานการณ์จริงเนี่ยท่ามันอยู่ในหัวอยู่แล้วมันจะใช้ท่าได้ง่ายขึ้นนะคะพอเราใช้ท่าปัดป้องเสร็จแล้วเราก็โจมตีต่อไปเลยนะคะก็ทำให้เราออกจากสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เรา save ตัวเองนะคะวันก็หวังว่าทุกคนจะไปฝึกตามกันได้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์มาถามได้ตลอดเวลานะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ